คำว่ารากฐานชีวิต หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่เราขาดมันไม่ได้ แม้ว่าเราจะเป็นอะไรเราจะไปทำอะไรที่ไหนก็ตาม ชีวิตของเราสุดท้ายก็ต้องกลับไปสู่ รากฐานของมัน ทีนี้ ถ้าเรารู้จักที่จะตั้งคำถามว่าอะไรคือรากฐานของชีวิตของเรา พี่น้องลองหาคำตอบดู รากฐานของชีวิตของคนที่เป็นผู้ศรัทธาต่อ Allah Subhanahu Wa Taala มีกี่อย่าง ตอบด้วยความจริงใจ ตอบด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราอาจจะ รื่นเริงบันเทิง หลงลืมทำอะไรทำกิจกรรมต่างๆนานามากมาย แต่สุดท้ายกิจกรรมที่เรามีความรู้สึกว่ามันให้คุณค่ากับชีวิตของเราจริงๆมันมีไม่กี่อย่าง สิ่งง่ายๆวิถีชีวิตง่ายๆกิจกรรมง่ายๆเรียบง่ายที่สุดแต่กลับทรงอานุภาพ มีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากที่สุด เป็นเรื่องที่เรา ไม่ควรที่จะมองข้าม ซุบฮานัลลอฮ์โดยปกติแล้วมนุษย์เราชอบชีวิตที่หวือหวา ชีวิตที่อลังการ แต่ความอลังการความหวือหวามันไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้น ชีวิตที่เรียบง่ายการอยู่กับอัลลอฮ์อยู่กับอัลกุรอานอิสติกามะห์ อยู่กับอามัลอิบาดะห์ต่างๆที่เป็นวิถีชีวิตของชาวมุสลิมตามสุนนะห์ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในแต่ละวัน มันดูออกจืดๆแต่มันเป็นรากฐานของเรา มีวิตามินเยอะกว่าวิถีชีวิตแบบหวือหวาอลังการบันเทิงที่ มันอาจจะสร้างความสุขให้กับเราชั่วครู่ชั่วคราว แต่มันแทบจะไม่มีคุณประโยชน์อะไรในระยะยาวเลย ถ้าจะเปรียบเทียบกับอาหารก็คือ ปกติแล้ว อาหารจืดๆเราไม่ค่อยที่จะกินได้ ชอบกินอาหารเผ็ด อาหารที่มีรสชาติจัดจ้าน แต่ว่า ถามว่าอาหารที่มีประโยชน์มากที่สุดเป็นอาหารแบบไหน ซุบฮานัลลอฮ์ เพราะฉะนั้น ทำอะไรหวือหวาทำได้ครับแต่อย่าลืมว่ามันไม่ใช่รากฐานของชีวิต รากฐานของชีวิตจริงๆก็คือ การใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความสงบในใจของเราทำยังไงให้ใจของเราสงบ ทำอย่างไรให้เราได้ใช้ชีวิตเหมือนที่ท่านนบีได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันอันนี้เป็นโจทย์ที่บางครั้ง ดูง่ายแต่ทำไม่ได้ง่ายจริงๆทำยากจริงๆ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่ เราแทบจะหาความเรียบง่ายในชีวิตไม่ได้เลยยากมาก เราหาความหวือหวาได้ทุกที่ทุกแห่ง ความหวือหวาบนป้ายโฆษณา ในเครื่องมือถือ มันมีแปลกๆที่เข้ามาหาเราแต่จะหาความเรียบง่าย กลับต้องซื้อ ต้องเสียสละ เหมือนวันนี้ต้องเสียสละเวลาเพื่อมาหาความเรียบง่าย เราไม่มีอะไรหวือหวาของเรา แต่ถ้าหาความหวือหวานี่คุณออกไปประเดี๋ยวคุณก็เจอแล้ว ขนาดน้ำที่เราจะกินน่ะมันยังมีเป็นสิบเป็นร้อยชนิด กลัวว่าคนจะไม่กิน น้ำรสนู่นน้ำรสนี่น้ำวิตามินนั่นน้ำวิตามินนี่แต่สุดท้ายน้ำที่มีประโยชน์มากที่สุดก็คือ น้ำเปล่า นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิด อย่ากินแต่น้ำที่มันมีน้ำตาลเยอะๆเดี๋ยวร่างกายจะมีปัญหา เราก็เหมือนกันความรู้ก็เหมือนกันกิจกรรมต่างๆที่เราทำก็เหมือนกันเราทำกิจกรรมได้ทุกอย่างแต่มีกิจกรรมหนึ่งที่เราไม่ค่อยชอบทำเนี่ยกิจกรรมแบบนี้เราไม่ค่อยชอบทำ เป็นเพราะอะไร เป็นสิ่งที่น่าคิดมากนะครับ
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدم.